สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานหน้าต่างบานกระทุงคู่เปิดค้าง พร้อมช่องแสงติดตายด้านล่างและด้านข้างซ้ายขวานะคะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านรีโนเวทด้านข้างเนี่ยจะเป็นกำแพงทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าตัดสินใจทุบทำประตูทั้งซ้ายและขวา มีจำนวนทั้งหมดสองชุดแล้ว พื้นที่ตรงนี้ถ้าลูกค้าทำประตูอีก ก็จะมีจำนวนประตูเดินเข้าเดินออกเยอะเกินไป เขาจึงคิดแล้วว่า ตรงนี้เขาอยากเปิดรับลมได้ แต่ไม่ใช่เป็นประตูเดินเข้าเดินออก เพื่อเพิ่มจำนวนประตูหรือเพิ่มจำนวนการเก็บกุญแจนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าต้องการรับแสง ซ้ายขวาล่าง ไม่เดินเข้าเดินออก จึงเลือกเป็นบานกระทุ้งนะคะ ตรงนี้จะมีมุ้งลวดเป็นคู่นะคะ เปิดแยกกลางไปแบบนี้ กันยุงกันแมลงได้นะคะ เปิดไปโฟโฟแบบนี้เลย เป็นบานคู่ จะมีหางปลาอยู่ข้างล่างนะคะ ล็อกมุ้งได้ จะมีสลักอยู่ด้านข้าง สามารถถอดล้างทำความสะอาดบานมุ้งลวดได้สบายๆเลยนะคะ การทำความสะอาดไม่ยุ่งยากเลยนะคะ การใช้งานบานกระทุ้งเปิดรับลมนะคะ เปิดคู่ไปแบบนี้เลยค่ะ จะมีมือจับบานกระทุ้งเหมือนในรูปเลย เราผลักออกไปด้านข้างแบบนี้ รับลมโฟโฟแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพื้นที่ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นบานหน้าต่างบานเลื่อนสลับ เขาจะรับลมได้แค่เพียงช่องเดียวช่องใดช่องหนึ่ง แต่ถ้าเขาเลือกเป็นบานกระทุ้งแบบนี้ เขาสามารถเปิดรับลมได้ทั้งซ้ายและขวา รับลมไปโฟโฟแบบนี้เลยนะคะ ปิดด้วยมุ้งลวดกันยุงกันแมลงไปแบบนี้ มีหางปลาล็อกบนล่างนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานดีไซน์นะคะ งานกระจกอลูมิเนียมนะคะ อยากดัดแปลงให้เหมาะกับการใช้งานในอนาคตนะคะ ไม่ยุ่งยากอุปกรณ์ ไม่ยุ่งยากการเก็บล็อก หรือเก็บจำนวนกุญแจนะคะ ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างดูนะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่าง ขอจบการรีวิว งานหน้าต่างบานกระทุ้งคู่เปิดกลาง พร้อมช่องแสง ด้านข้างและด้านล่าง ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ